สวัสดีครับ ผมนายธีราวุฒิวิไลเลิศ ตำแหน่งหัวหน้าช่างเทคนิคฟอร์ดขอนแก่นสหชัย สาขามิตรภาพครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.Ford ดูแลรถ by ฟอร์ดขอนแก่นสหชัย รายการที่จะมาแนะนำการใช้รถยนต์ฟอร์ดของท่าน รวมถึงการบำรุงรักษารถยนต์ฟอร์ดของท่านให้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามี 4 วิธีขับรถให้ประหยัดน้ำมันมาแนะนำครับ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่สู้ดีนักแถมราคาน้ำมันวันนี้ยังขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา จะทำอะไรก็ต้องคำนึงถึงเงินในกระเป๋า ซึ่งสิ่งง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ทันทีคือการใช้วิธีการขับรถให้ประหยัดน้ำมันมาให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ 1. การควบคุมความเร็วให้เหมาะสมและสม่ำเสมอ โดยปกติส่วนใหญ่จะประหยัดน้ำมันที่สุดเมื่อวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 50-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากวิ่งเกินโซนความเร็วนี้ไปจะผลาญเชื้อเพลิงมากขึ้นเรื่อยๆ 2. ออกตัวเบาๆ เร่งเครื่องเฉพาะที่จำเป็น การออกตัวแบบกระชากหรือพุ่งด้วยความเร็วนอกจากจะสิ้นเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุแล้ว ยังทำให้ชิ้นส่วนต่างๆสึกหรอไวขึ้นอีกด้วย 3. เบรกให้น้อยใช้การชะลอแทน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเห็นรถติดอยู่ด้านหน้า ลองกะระยะแล้วปล่อยคันเร่งให้รถไหลไปเรื่อยๆ ด้วยแรงเฉื่อย เพราะเมื่อเราเบรกลมจากท่อไอดีจะถูกดูดมาที่หม้อลมเบรกเพื่อลดการทำงานของเครื่องยนต์ 4. ใส่เกียร์ว่างเมื่อรถติดนานๆ หากเจอปัญหาจราจรหนาแน่นทำให้รถติดนานๆ ไม่สามารถขยับไปไหนได้ แนะนำให้ใส่เกียร์ N แทนที่จะเข้าเกียร์ D ทิ้งไว้ เนื่องจากวิธีนี้ได้มีการทดสอบแล้วว่าช่วย save น้ำมันไปได้พอสมควร หากมีความจำเป็นต้องจอดนานๆเกิน 5 นาทีขึ้นไปแนะนำให้ดับเครื่องเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะมีหัวข้ออะไรดีๆ มาแนะนำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เรื่องฟอร์ดต้องยกให้เราดูแล เลือกฟอร์ดเลือกสหชัยครับ สวัสดีครับ